โอเค เมื่อกี้นี้แชมป์ทำคอนเทนต์ครับ รีวิวบ้านแบบไม่บอกไม่ไม่ไม่มีเสียง <laughs> รีวิวบ้านแบบแบบไม่มีเสียงเลยเลย ให้ทุกคนอ่านปากแชมป์เอา วันนี้แชมป์มาใหม่ <laughs> เมื่อกี้ลอง test ไมค์แล้วขอบคุณน้องพลอยที่แจ้งด้วยครับว่าไม่มีเสียง โอเค วันนี้แชมป์กลับมาเอ่อรีวิวบ้านนะครับ เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับ ตรงแถวเขาจีแลนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นครึ่ง เนื้อที่ หกสิบ ตารางวา ก่อนที่จะดูบ้านผมอยากให้แพนกล้องไปดูด้วยครับ ที่ผมบอกมีวิวคนโดดร่มนะครับกำลังลงแล้ว อ่า ตรงนั้นจะเป็นท่าเดื่อนะครับ พื้นที่ของทหารท่าเดื่อนะครับกำลังลงและไม่รู้มองเห็นกันไหม อย่างที่บอกครับว่าเราเราจะเราจะมีวิวอย่างเงี้ยที่เห็นส่วนแปลงสุดท้ายเนี่ย แปลงสุดท้ายเนี่ยก็จะเห็นวิวเขาจีนแล ไม่รู้กล้องแพนเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยฮะ ตรงนี้เราจะสร้างอีก รวมๆหลังเนี่ยเจ็ดหลังครับ เจ็ดหลัง เนี่ยผมจะพามาดูอากาศดีมากๆมี ถ้าไม่ไม่ได้ยินบอกผมบ้างนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่ครับหรือบอกว่าตั้งแต่ไทยตั้งแต่หลังหลังหนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่เป็นต้นไปเนี่ยครับถึงนู้นน่ะจะได้วิวเขานู้นเลย นู่นครับ เขาจีนแล เขาตะก้ามั้งครับ ใช่ไหมแถวนู้นนะครับนั่นน่ะวิวภูเขา ถ้าช่วงไหนที่มีฝนตกใหม่ๆ จะมีหมอกคลุมหมดเลยครับ ตรงนั้นน่ะ จะบอกว่าอากาศดีมากแล้วก็ตรงที่แชมป์ยืนอยู่เนี่ย เอ่อลมพัดตลอดเวลาเลย รวมทั้งถนนโครงการนะครับ จะเป็นถนนที่ใหญ่มากๆนะครับรถสวนกันสบายเลยครับสองคันนะครับ ตรงนี้น่าจะกว้างประมาณแปดเมตรได้แปดถึงสิบเมตรได้มั้งครับเนี่ย ใหญ่มากๆครับ ดันเดินทางสะดวกนะครับ บ้านแต่ละหลังก็จะ เอ่อเข้าออกได้สะดวกสบายอ่ะโอเคเดี๋ยวตามแชมป์ไปดูบ้านข้างในกันนะครับ ถ้าเสียงขาดเสียงหายบอกด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แชมป์ด้วย ใครเอ่ย น้องมิกขอบพระคุณมากๆครับน้องมิก โอเค อ่า ตอนนี้แชมป์อยู่หน้าบ้านแล้วครับ หน้าบ้านพื้นที่ส่วนโซนแรกที่เราจะเห็นก็คือประตูรั้วที่กว้างนะครับ อ่า เนี่ยครับ เล่นสบายๆเลยครับ อ่า เนี่ยฮะ สบายๆเลยนะครับ เปิดได้ จอดรถได้สองคันนะครับ พื้นที่ตรงนี้ อ่ะ ตามแชมป์เข้ามาดูได้เลยครับ นี่จะมีรถจอดสามารถจอดได้สองคัน พื้นที่ที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ห้องเก็บของ ผมจะมีปลั๊กไว้ให้ด้วย เนี่ยฮะ ไว้สำหรับเอ่อบางท่านก็อยากจะ ทำความสะอาดรถล้างรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถ ที่ดูดฝุ่นได้นะครับ รวมทั้งตัวระบบไฟเนี่ยเอ่อถ้า บางท่านใช้รถไฟฟ้าก็สามารถที่จะเดินได้นะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ผมจะมีนี่ถังขยะ ก็แบ่งสัดส่วนให้ดีเลยครับ นี่ตรงนี้ ถังขยะ นะครับ เดี๋ยวเทศบาลก็จะเข้ามาดูแลประมาณนี้ โอเค ก่อนเข้าตัวบ้านผมพามาดูข้างบ้านก่อน ตรงนี้เป็นสนามสนามหญ้านะครับ เดี๋ยวแชมป์จะปูหญ้าให้ใหม่นะครับ แล้วก็ดูแลตรงนี้ให้ใส่ปุ๋ยใส่ น้ำรดน้ำให้นะครับ จะเห็นว่าหลังนี้จะพื้นที่อยู่ที่หกสิบตารางวา นะครับ บ้านหกสิบตารางวาจะมีพื้นที่สเปซข้างบ้านเหลือเยอะๆเลยครับเนี่ย เยอะๆเลย สามารถพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ เอ่อตัวบ้านจะหันหน้าทางทิศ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 ใต้ นะครับ เห็นทิศใต้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเอ่อช่วงบ่ายๆไปแล้วเนี่ยครับ ช่วงนี้จะเริ่มร่มแล้ว นะครับ เราสามารถทำกิจกรรมนอกบ้านได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มี พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะ ก็เลือกเอ่อกิจกรรมนอกบ้านให้หยุดไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในบ้านกัน ตามผมมาได้เลยครับ อย่างที่บอกว่าตัวบ้านเราพยายามที่จะออกแบบให้มัน ลงตัวที่สุด ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด นะครับอ่ะเรามาดูในบ้านกัน หลังนี้ผมเป็นบ้านตัวอย่างผมจะติดผ้าม่านไว้ให้แล้วนะครับรวมทั้งแอร์ โอเค สิ่งที่เราเห็นอย่างแรกก็คือเรื่องของกระเบื้อง ผมใช้กระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ มันจะทำให้ดูบ้านดูสะอาดดูโปร่งดูโล่งขึ้น รวมทั้งสิ่งที่ที่ทางโครงการออกแบบให้ก็คือเรื่องของฝ้า จะสังเกตว่าฝ้าจากพื้นเนี่ยถึงนู่นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก ห้าหก เมตรได้ครับ สูงมากๆ จะดูโปร่ง พื้นที่โซนนี้เราถูกจัดแบ่งไว้ให้สำหรับเป็นโซนนั่งเล่นนะครับ เราสามารถเอาโซฟา sofa bed หรือว่าเป็นโซฟาที่เราทำกิจกรรมตรงนี้ครับ นั่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมออกแบบไว้ให้แล้วก็คือ ผมเดิน เน็ตนะครับ เดินสายเน็ตไว้ให้แล้ว สามารถเสียบแลนได้เลยสายแลนนะครับ ปลั๊กไฟผมมีนะครับ ตัวบางท่านอยากจะติดจานดาวเทียมก็ผมเดินสายอากาศไว้ให้ ตรงนี้สามารถที่จะใส่ทีวีแขวนตรงนี้ได้เลยนะครับ รวมทั้งสามารถ built in ชุดนี้ขึ้นมาได้ นะครับ อ่า เป็น เป็น built in นะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีปลั๊กไว้ให้ละ สองส่วน รวมทั้งเราสามารถที่จะเปิดรับลม ในห้องนี้ครับเนี่ยฮะ โอ้โห จะบอกว่าเย็นมาก ช่วงนี้อากาศกำลังดี แต่ก็ต้องระวังวันนี้โชคดีหน่อยครับ ไม่มีฝุ่น พี เอ็ม พี เอ็ม น้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรานั่งตรงนี้เราจะเห็นเขาลูกนู้น อ่า เห็นเขาลูกนู้นนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าโอเค ผมปิดก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องนี้ ห้องแรกนะครับ เป็นห้อง ห้องนอนก็ได้นะครับ เป็นห้องนอนก็ได้ เป็นห้อง เอ่อ ห้องพักก็ได้ โอเคหรือจะเป็นห้องเก็บของหรือ ให้สำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อที่ เอ่อเดินขึ้นชั้นชั้นสองไม่ไหวก็สามารถที่จะพักได้บริเวณนี้นะครับตรงนี้ผมก็ออกแบบไว้ให้สามารถที่จะเอาเตียงนอนไซส์เล็กๆนะครับอาจจะประมาณสักสามฟุตนะครับลงตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าต่างผมก็จะมีให้จะสังเกตว่าผมจะเน้นว่ามีหน้าต่างค่อนข้างเยอะนะครับโครงการนี้ นะครับเพราะว่าบ้านจะได้ดูโปร่งดูโล่งนะครับ โอเคจุดไฮไลท์ของห้องนี้พื้นที่โซนด้านล่างผมออกแบบมาอ่ะไม่ใช่ผมโครงการออกแบบมาให้มีในส่วนของตัวนี้ โอเครับลมครับอ่าลมเย็นไหมฮะ เนี่ยครับ เป็น terrace ด้านหน้าห้อง ชั้นล่างนะครับตรงนี้ก็จะมี terrace สามารถที่จะมานั่งจิบกาแฟดูภูเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับโซนนี้ได้เลยนะครับโซนนี้ได้เลยรวมทั้งข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของสนามหญ้า นะครับตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์หน่อยนะครับลมเย็นมากครับลมเข้าตลอดเลยโอเค ขออนุญาตปิดนะครับลมแรงนิดนึงวันนี้ โอเคเมื่อกี้นี้อ๋อผมลืมห้องน้ำใช่ไหมแต่ก่อนไปห้องน้ำผมผมผมลืมส่วนนี้ไปส่วนเนี้ย ส่วนตรงเนี้ย ผมขออนุญาตเอ่อ แจ้งว่าฟังก์ชันตรงเนี้ยที่เราทำไว้ก็คือตรงเนี้ยเป็นโต๊ะกินข้าว นั่นหมายความว่าตรงนั้นเป็นโซนนั่งเล่นสามารถทำตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวเพราะเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเป็นห้องครัวสามารถที่จะมานั่งทานข้าวตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ผมออกแบบไว้ให้แล้วนะครับหรือจะทำเป็นมุม เอ่อมุมทานข้าวเล็กๆนะครับเนี่ยฮะเราก็จะมีหน้าต่างหน้าต่างจะสังเกตว่าหน้าต่างมันเยอะมาก นะครับโอเคเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำชั้นล่างอย่างที่บอกก็คือแขกไปใครมาหรือว่าคนที่อยู่ทำกิจกรรมด้านล่างก็สามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้เลย นี่ นะครับ ผมออกแบบไว้ก็ทาอ่าปูกระเบื้องนะครับพื้นชนผนังอ่าผนังชนฝ้าเลย นะครับอ่ะโอเคตรงนี้ผมก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ นะครับแล้วก็ติดกระจกแบบมีไฟ นะครับกระจกแบบมีไฟผมก็จะเล่นนี่นี่นี่นะครับ ได้หมดเลย รวมทั้งไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นดิจิตอลนะครับก็จะบอกอุณหภูมิบอกเวลาเวลายังไม่ตั้งนะครับ อ่าบางท่านแบบโอ้แสงไฟไม่เอาอ่ะก็ปิดหรืออยากได้แบบแหมอารมณ์แบบ mood mood โทนหน่อยก็สี warm ไปผมมีปลั๊กตรงนี้ให้ปลั๊กตรงนี้ผมเอาไว้กันน้ำด้วยมีฝาปิดให้ก็สำหรับแม่บ้านที่เอ่อต้องแต่งตัวนะครับก็สามารถที่เอาไดร์เป่าผมมาเป่าในห้องน้ำได้หรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปลั๊กให้แต่ว่าอย่างที่บอกเราก็ safety ด้วยการมีฝาปิดให้นะครับกันน้ำ โอเคไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูห้องข้างบนกัน อย่างที่บอกว่าตัวบ้านเนี่ยออกแบบเป็นชั้นครึ่งชั้นก็จะมีบันไดขึ้นมานะครับ โอเค ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้อ่าโอเคห้องนี้ก็จะเป็น ห้องที่สองนะครับจากข้างล่างขึ้นมาเป็นห้องที่สองห้องนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่หน่อยนะครับเอ่ออย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้ห้องนี้ใหญ่หน่อยก็จะสามารถลงเตียงหกฟุตได้รวมทั้งสิ่งที่มันดู รู้สึกสบายก็คือฝ้า อย่างที่บอกว่าตัวบ้านเนี่ยมันถูกการออกแบบมาเป็นสไตล์ Luxury Nordic นะคะจะเป็นหลังคาแหลมนิดนึงครับนี่ครับฝ้าเราก็เลยไม่เอาไม่ได้กดต่ำลงมาเราเปิดโล่งไปเลยฉะนั้นตรงนี้มันก็จะดูแบบดูสบายครับดูไม่อึดอัดนะครับรวมทั้ง ห้องนี้ผมจะมีระเบียงหน้าบ้านให้ด้วย ใช่เนี่ยครับสามารถที่ออกมา ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับรับลมนะครับจะบอกว่าจริงๆบ้านเราพอเราขึ้นมาชั้นที่สองเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือ อ่าภูเขาหมดเลยนะครับอ่ะโอเคพื้นที่ในห้องนอนตรงนี้จะเรียกเป็นเป็นห้องนอน master ก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ผมจะทำพื้นอ่าโครงการได้ทำ พื้นที่ตรงนี้ space ตรงนี้ไว้สำหรับอ่าลูกบ้านที่อยากจะ บิวนะครับเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นห้องแต่งตัวได้ครับตรงนี้ ห้องแต่งตัวแล้วก็ มีห้องน้ำ โอเคดูห้องน้ำครับ เนี่ยครับอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำก็ออกแบบเหมือนเดิมครับเหมือนห้องนู้นก็คือมีเรื่องของกระจกที่สามารถเลือกตามมูดของเราได้นะครับหรือจะปิดก็ได้ อ่า ก็อยู่ที่อ่าเรานะครับ ผมจะมีชั้นวางพวกยาสระผมโฟมล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีจัดเรียงไว้ให้ทำไว้ให้นะครับตรงนี้สามารถที่จะ ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เลยนะครับเรามี rain shower แล้วก็มีช่องใส่นู่นครับ ตรงนี้ก็ใส่ได้หน่อย
สุขภัณฑ์ใช้อยู่
อ่าโอเค อันนี้ใช้ของ Cotto ครับ
โคเลอร์ข้างล่าง
อ่าอันนี้ Cotto อันนี้ Kohler นะครับสุขภัณฑ์ของ Kohler นะครับมีมีที่ใส่ ทิชชู่นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูอีกห้องนึง ห้องนี้ก็จะเป็นห้องฝั่งขวานะครับห้องฝั่งขวา โอเค เนี่ยครับ ห้องนี้ก็เป็นเป็นห้องที่สามนะครับเป็นห้องที่สามที่เอ่อไว้สำหรับ นอนได้พักผ่อนได้เหมือนกันก็จริงๆตรงนี้ก็ลงสามารถลงลงเตียงได้ถึงหกฟุตได้อยู่นะครับแล้วก็ ทางโครงการออกแบบมาว่าจะมีพื้นที่ตรงนี้สเปซตรงนี้สามารถทำ built-in นะครับในส่วนของตัว ตู้เสื้อผ้าได้ นะครับ อ่าหรือทำเป็นชั้นทีวีหรืออะไรตรงนี้ครับได้เลย นะครับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยอย่างที่บอกผมทำ connect ไว้สองห้องเลยนั่นไง นะครับนี่เราเปิดไปถึงตรงนี้ นะครับถึงเลยนะครับส่วนตัวเวลาเราอาบน้ำตรงช่วงนี้ผมก็ทำ drop drop พื้นลงมาให้ คนละระดับทางนั้นน้ำก็จะลงทางนี้หมดเลยนะครับ floor drain เราก็ทำอย่างดี นะครับ โอเค ฉะนั้นผมจะบอกว่าตัว โครงการของเราเนี่ย ใส่ใจเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานของลูกบ้านนะครับ ว่าอยากให้พื้นที่ต่างๆเนี่ยที่เราทำออกมาเนี่ยให้ลูกบ้านได้ใช้ประโยชน์ เต็มที่นะครับโอเคเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผมจะพาไปดูห้องครัว โอเค อย่างที่เราเห็นนะครับ ห้องนั่งเล่นเนี่ยเราทำฝ้าสูงเลยมันจะรู้สึก โปร่งครับโล่งไม่มีไม่ไม่ไม่อัด สำหรับสาย แม่บ้านหรือครอบครัวไหนที่ทำกับข้าวทานเองนะครับ แชมป์ แยกส่วนสัดส่วนไว้เลยก็คือห้องครัวอยู่ด้านล่างซึ่งผมจะทำประตูปิดไอ้นี่ไว้ให้นี่เห็นไหมครับเลื่อนซึ่งเวลาเราเลื่อนเนี่ยมันก็จะถูกการซ่อนไปเลยครับไม่เห็น เนี่ยครับ นี่ปิดไปเลยเห็นไหม ก็จะดูโล่งอ่ะตามผมมาเลยครับ อย่างที่บอกว่าตัว พอเราทำเป็น ตัวห้องครัวนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือ เวลาเราทำกับข้าวมันจะมันจะดู เหม็นนะครับมันจะดูเหม็นดูอึดอัดฉะนั้นเราก็เลยมีหน้าต่างค่อนข้างเยอะ นะครับตรงนี้เราก็ทำซิงค์ไว้ให้นะครับสามารถวางของทำเตรียมกับพงกับข้าวได้เลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ เราก็เลือกใช้ของวัสดุอย่างดีเลยครับเนี่ย ใครล้างจานก็โยกไปโยกมาได้สบายเลยครับนี่ฮะ ประมาณนี้ครับแล้วก็หลังบ้าน หลังบ้านสามารถที่จะ เอ่อคอนเน็กเดินรอบบ้านได้เลยครับผมปูกระเบื้องไว้ให้ด้วย นี่ ผมมีปั๊มน้ำแทงน้ำแถมให้นะครับตรงนี้ก็เป็นโซนซักล้างก็ได้ครับจะสังเกตว่าตรงนี้ยังไม่โดนแดดเลยนะครับ เนี่ยช่วงนี้ตอนประมาณสักบ่ายบ่ายโมงสี่สิบนะครับตรงนี้ไม่มีไม่มีแดดแล้วก็เนี่ยครับหลังบ้านก็จะดูอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเราปูหญ้าก็จะเขียวชอุ่มเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปูเราอาจจะเทเทเทปูนนะครับ ตรงนี้ปิดไปหน่อยนึงก็ได้ครับท่อระบายน้ำเราก็เดินรอบบ้านไว้ให้แล้วนะครับเรื่องระบบน้ำก็ไม่ต้องกังวลนะครับโอเค พื้นที่สุดท้ายตรงนี้ผมออกทางโครงการออกแบบมาจะ ให้เราสามารถวางตู้เย็นได้ด้วยนะครับปลั๊กผมเดินมาให้แล้ว โครงการเดินมาให้แล้วนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะวางตู้เย็นได้นะครับ อย่างที่บอกครับผมย้ำอีกรอบนึงว่าอ้าวลืมเปิดไฟ <laughs> โอเคจะมีไฟหมดเลยผมเดินไฟให้หมดนะครับ อ่าตรงนี้ก็มีไฟนี่โครงการเดินให้หมดเลยครับเห็นไหมฮะ โครงการเดิมให้หมดเลย จะสังเกตว่าบ้านหลังนี้เราจริงๆการออกแบบฟังก์ชันอย่างที่แชมป์พยายามจะจะจะแจ้งและสื่อสารให้ทุกคนทราบก็คือว่าการออกแบบที่ที่ได้ใช้ทุกสัดส่วนจริงๆนะครับได้ใช้ทุกสัดส่วนจริงๆพื้นที่โซนนั่งเล่น พื้นที่โซนทานข้าวห้องนอนต่างๆแล้วก็โซนในส่วนของห้องน้ำรวมทั้งในส่วนของตัวโซนแต่งตัวนะครับแล้วก็พื้นที่ห้องครัวหลักๆเนี่ยเราเป็นคนไทยส่วนใหญ่เราจะเจอปัญหาเรื่องเวลาทำกับข้าวแล้วมันฉุนเข้ามาในห้องห้องนั่งเล่นเราก็ทำประตูปิดเปิดไว้ให้ฉะนั้นแม่บ้านก็สามารถที่จะทำกับข้าวผัดกะเพราได้เลยนะครับสบายๆนะครับปิดประตูนะครับทำเสร็จก็ยกมาตั้งนี่ อ่าตรงนี้โต๊ะกินข้าวนะครับ บ้านจะดูโปร่งโล่งเราเน้นเป็นโทนขาว ขาวเขียวเขียวอะไรเขียวเขียวเขาเรียกเขียวอะไรเขียวเขียวเป็ดเหรอ อ่าเขียวเขียวเป็ดหรือเขียวขี้เป็ด เขียวเป็ดเลยเหรอ <laughs> นะครับนี่ฮะก็อย่างที่บอกว่าเรา วันนี้ผมมารีวิวเป็นโครงการนะครับชื่อโครงการว่าพรีมาแกรนด์ เขาจีนแลตำแหน่งของตัวบ้านเนี่ยในโซนฝั่งฝั่งฝั่งเฟสแรกเนี่ย จะหันหน้าทางทิศ ตะทิศใต้นะครับ แล้วก็พื้นที่ของตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ใกล้กับ โรงเรียน ใจฟ้าอะคาเดมี่ถ้าไม่รู้ว่าจะพิมพ์ใน Google ว่าอะไรก็สามารถที่จะ พิมพ์ว่าใจฟ้าอะคาเดมี่ก็ได้ครับหรือไม่ก็ติดต่อมาที่แชมป์ได้ครับเบอร์โทรแชมป์ก็ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า หก หก สี่ หก สี่หรือจะเป็นในเพจนะครับหรือในเฟซก็ได้นะครับรวมทั้ง บางคนจะกังวลเรื่อง ของกินนะครับเข้ามาบ้านแล้วจะกินอะไรผมจะบอกว่า พื้นที่ตำแหน่งของบ้านเนี่ยหน้าปากซอยนะครับ หน้าปากซอยไปทางทางทิศใต้เนี่ยก่อนเข้ามาเนี่ยจะมีเซเว่นนะครับเซเว่นจะห่างกับบ้านเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตร นะครับเราสามารถสั่งให้เขามาส่งก็ได้นะเพราะอยู่แค่ตรงนี้เอง นะครับการเดินทางจะเอ่อเราจับพิกัดคือเขาจีนแลเป็นพื้นที่ที่เอ่อ วิวภูเขาแล้วกันนะครับเน้นเรื่องของการพักผ่อน นะครับบางท่านเนี่ยไม่อยากอยู่ในโครงการอยากอยู่บ้านเป็นส่วนตัวแบบนี้ก็สามารถมาดูโครงการของแชมป์ได้นะครับ ตัวบ้านอย่างที่บอกก็คือ แบ่งสัดส่วนออกแบบไว้อย่างลงตัวนะครับเอ่อเรื่องการเดินทาง อาจจะใช้เวลาไม่มากเกินไปนะครับจากบ้านเดินทางไปศาลากลางไปวงเวียนพระนารายณ์ นะครับหรือจะไปตลาดพระพุทธบาทก็จะอยู่ซ้ายมือหรือจะไปโคกตูม โคกตูมก็ถัดไปก็จะเป็นเทศบาลโคกตูมแล้วก็วงเวียนโคกตูมออกแยกสุธีไปพระบาทได้ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเยี่ยมชมโครงการที่แชมป์ พรีวิวอยู่ในโครงการพรีมาแกรนนะครับ Nordic Luxury นะครับเป็นบ้าน Luxury Nordic นะครับก็สามารถติดต่อมาที่แชมป์ได้เลย แชมป์จะมีบ้านทั้งบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองนะครับทั้งในเฟซในเพจนะครับใน ไลน์ แอดต่างๆก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ต้องการให้แชมป์ หาที่ดินสำหรับสร้างบ้านปลูกบ้านก็ติดต่อแชมป์มาได้ครับแชมป์มีใน ในในใน list รายการของแชมป์ค่อนข้างหลายโครงการอยู่หรือท่านใดที่สนใจเป็นบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองหรือที่ดินเปล่าหรือบ้านรีโนเวทของแชมป์ก็ติดต่อแชมป์มาได้เลยแชมป์อยู่อำเภอเมืองลพบุรีนะครับบ้านหลังนี้จะอยู่ ตำบล น่าจะนิคมสร้างตนเองครับนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆฝากนะครับครั้งต่อไปผม จะไปรีวิวที่ไหนฝากติดตามในเฟซด้วยเดี๋ยวผมจะโพสต์แจ้งล่วงหน้าก่อน นะครับว่าวันนี้จะไปรีวิวที่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมีอะไรก็สามารถสอบถามด้วยเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ